นี่นะคะพ่อบ้านสั่งจาจังเมียนมาให้เด็กๆนะคะ จาจังเมียนบะหมี่ดำ여기는 향 좋은데 그지?
이건 바로 볶고 온 거구나.
สั่งมานะคะ ช่วงนี้โคโรนาระบาด 30,000 กว่าคนนะคะ ก็เลยไม่ได้ออกไปกินข้างนอก ไม่ได้ไปเที่ยวเลยนะคะ อันนี้จะเป็นหมูทอดนะคะ
이거,
จิ้มกับซอสเปรี้ยวหวาน
오,짜 장면 맛있 겠다.
จิ้มกับซอสเปรี้ยวหวานนะคะ นี่บะหมี่ดำ
아빠는 먹어보고.
<laughs> พ่อบ้านขอชิม
맛있다.
향 좋은데
바로 해온 것 같은데, 그치?
ทำมาแบบร้อนๆเลยนะคะ
서준 짜장 면?
ข้าวจืด
맞아.
괜찮아, 먹어. 이따 닦아.
뭐야? 손 너무 좋은데?
응?
맛있어 요?
누나 다 못 먹 지?
맛 있어? 맛있어 해봐.
계란 같이 먹어. 계란 비벼서. 계란도 주는데?
โอ้ย เดี๋ยวตัดหน้าม้าให้โซจุน
먹어.
หน้าม้ายาวอะจ้ะ
야채 맛있다, 고기랑 이거. 서준 고기.
เมนูนี้เด็กๆชอบนะคะ
너 완전 고기는 안 돼, 못 먹어, 이거.
ต้องจิ้มซอสนะคะอันนี้ ซอสเปรี้ยวหวาน หมูคือนุ่มมากนะคะ
사진 맛있어?
ซอสเหมือนแบบซอสเปรี้ยวหวานบ้านเรา ซอสมะขามอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หมูคือนุ่ม เขาจะใช้สันในหมูนะคะ
음.
ในการทอด
됐어. 오, 이쁘네. 됐어. 너 먹어도 됩니다.
หมูทอดคืออร่อย
나도 다 했지. 이건 뭔데?
아닌데? 한국 스타일은 그냥 이렇게 먹었는 데?
어, 빨아 먹어야지, 이렇게.
<laughs>
서정, 쭉 빨아. 어, <laughs>
맛있어.
맛있어?
อร่อยค่ะบ๊ายบายอร่อยค่ะ
응.
단무지
같이 먹어야지.
ชอบกินไอ้เหลืองๆนะ
같이 먹어야지.
โอ้
짜장면 같이 먹어야지.
โอ้ โอ้ ซดหมอก็เอาไปก็ได้
그니까.
เอามือมาวางแล้วก็
어? 누나, 먹어라, 먹어. 얼마 강진이 좀 더 줄게. 누나 많이 있으니까.
กินทีต้องอาบน้ำนะคะพ่อ
너 야채 안 먹을 거지, 누나.
<laughs>
너 짜장면 야채 안 먹으면 어떡해. 짜장면 야채가 생명인데.
อร่อยนะโอ้ยโซจุน
같이 먹어, 야채가 이렇게.
กินเก่งนะคะแต่ ไม่อ้วน
양파랑 같이 먹어야 맛있는 거야.
ใครว่าโซจุนไม่กินกินเยอะนะคะแต่แบบไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปตอนเด็กๆกินเนาะ
어, 서준이 먹는 거 봐.
천천히 냠냠냠 냠냠 잘해야 돼. 아니면 배 아파.
<laughs>
먹방 대? 와,
서준이 먹방이야, 먹방.
서준 먹방.
오.
너 뭐야? 아, 맛있다. 해봐. ดูการ์ตูน <laughs> ถ้วยหายไม่รู้ 강준 강준 없어. 강준.
음.
<laughs> 어? 없어.
<laughs>
어?
자, 야.
มัวดูแต่การ์ตูน
<laughs>
ดูการ์ตูนขนาดนั้นเลย
야, 고기나 집어 먹어.
โปโลโลนะคะ
아빠 특별 서비스. 원래 같이 먹는 거야, 그렇게 짜장면이랑.
너무 길어 같은데 강준이?
왜 그래, 이거?
손 먹고.
오, 서준이 진짜 먹방인데? 봐봐. 야채가 싱싱해서 좋다.
น้าไม่กินผัก ยังผ้ามันหมอ
양파 먹어봐요, 나. 달지. 이런 거. 이런 거 먹어봐.
나한테만 아무 맛 안 나네.
어?
나한테만 아무 맛이 안 나네.
안 그래?
원래 같이 먹는 거야, 이렇게. 양파 몸에 좋아요, 나. 많이 먹어도 살 안 쪄. 이렇게 하나씩. 오, 서준이 코 밥 안 준 거 같다. <laughs> 짜장면도 먹고. 짜장면. 야, 손 안 묻힌 다음에 왜 또 손 묻혀?
나한테 그냥 야채 가득인데?